รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สตินอปัญญานอสตินอปัญญานอ ธรรมะทำให้เราเรียนรู้สอนให้เรานั้นอยู่ได้อย่างสดใสธรรมะทำให้เราสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ทำให้เราผ่อนคลายธรรมะทำให้ใจสบายธรรมะทำให้ใจสบายปัญญาผ่องใสจิตใจแข็งแรง
ใบบุญเณรน้อย ตอนการกลับมาของเด็กชายปลากั้ง
ขณะที่ยายสวายกำลังหยิบของใส่บาตรอยู่นั้น ใบบุญก็ได้ยินเสียงปลากั้งดังออกมาจากในบ้านค่ะ
บุกเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละตีตีแท่หูโถเอ้ยหลังเข้าหลังเข้า เข้าข้างหลังนี่เข้าข้างหลังหรือเปล่า
ปลากั้งกลับมาแล้วเหรอครับยายสวาย
ใช่จ้าพ่อเณร
ใบบุญได้ยินแบบนั้นก็ดีใจจนยิ้มกว้างแล้วก็เดินเข้าไปหาปลากั้งในบ้านค่ะ
เดี๋ยวสายๆยายจะพาปลากั้งไปกราบหลวงตาที่วัด ไว้รอเจอกันที่นั่นก็ได้นะจ๊ะเณร
ครับผม
พูดก็พูดเถอะเจ้าค่ะอีฉันละเหนื่อยใจเหลือเกินข้าวปลาเนี่ยก็ไม่ยอมกินเล่นแต่เกมทั้งวัน อีฉันก็บอกพ่อแม่เจ้าปลากั้งไปเหมือนกันเจ้าค่ะเอาลูกไปเลี้ยงอ่ะแต่ไม่มีเวลาให้ให้เล่นเกมทั้งวันแบบเนี้ยมันใช้ได้จริงๆหรือ
ก็อย่างว่าแหละโยมความเป็นอยู่ในเมืองมันต่างจากชนบทนะ อีกอย่างพ่อกับแม่ คงกลัวที่จะคิดถึงบ้านเลยพยายามหาวิธีเอาใจ
แต่มันทำให้เด็กเสียนิสัยสิเจ้าคะ ตอนนี้เจ้าปลากั้งติดเกมงอมแงมเลยถ้าเอามารดน้ำมนต์มันจะหายหรือเปล่าเจ้าคะ
เด็กติดเกมนะโยมไม่ใช่ผีเข้าเฮ้อ
หลังจากที่เมื่อวานใบบุญไปหาปลากั้งที่บ้านก็พบว่าปลากั้งติดเกมหนักจริงๆค่ะใบบุญจึงนำเรื่องนี้มาปรึกษากับเพื่อนๆเพื่อหาวิธีแก้ไขอย่างจริงจัง
<laughs> เรื่องนี้น่ะให้เป็นฝีมือของฉันเองเถอะขอบอกเลยว่าได้ผลชัวร์ ทุกคนฟังทางนี้ต่อจากนี้ไปฉายาเทพเจ้าลมกดนักซิ่งสายฟ้าประมุขแห่งความเร็วของชุมชนอิ่มสุขไม่ใช่เจ้าปลากั้งอีกต่อไปแต่คือเจ๋งคนนี้ต่างหาก <laughs>
ปลากั้งปลากั้ง แย่แล้ว ตอนนี้เจ๋งป่าวประกาศไปทั่วแล้วว่า เป็นเทพเจ้าลมกดนักซิ่งสายฟ้า เจ้าแห่งความเร็วคนใหม่ของชุมชนอิ่มสุขแล้วนะ
อะไรนะ แบบเนี้ยมันต้องสั่งสอนให้รู้เรื่อง
เป็นยังไงปลากั้ง
ก็เหนื่อยนะสิใบบุญถามได้
แล้วผลล่ะ
โธ่ถามได้ อ่อนแอปวกเปียกแบบนั้นก็แพ้ไปนะสิใบบุญ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ครั้งหน้าถ้าเรามาแข่งกันใหม่ เราจะไปซ้อมมาอย่างดีเลย รับรองนายไม่มีวันชนะเราแน่นอนเจ๋ง
ฉันก็ไม่ได้อยากจะแข่งกับนายหรอกนะ ฉันแค่อยากให้นายออกมาเล่นข้างนอกก็เท่านั้นแหละ
นายพูดจริงๆเหรอ
ก็ใช่นะสิ ตั้งแต่ที่ปลากั้งกลับมา ก็ไม่ยอมออกมาเล่นกับพวกเราเลย พวกเราก็เลย
วางแผนให้นายออกมาเล่นข้างนอกบ้านยังไงล่ะ
ขอโทษจริงๆนะ แล้วก็ขอบใจนายมากๆเลย งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ
เย่เย่ปลากั้งกลับมาแล้วปลากั้งกลับมาแล้ว
ก็ต้องบอกว่ามิตรภาพสามารถเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงๆเลยล่ะค่ะ และสิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากสามเณรใบบุญในตอนนี้ก็คือสารณียธรรมหกเป็นธรรมะที่ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่เพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานค่ะ
สนับสนุนโดย กสทช และ กทปส ผลิตโดย บริษัท เอส อัพสลีฟ จำกัด